เคสศึกของผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ลูกอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมวอชิงตันซีแอตเทิลลูกเป็นคนเชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมตั้งแต่สมัยเด็กเพราะพ่อแม่เล่าให้ฟังนี่เห็นไหมพ่อแม่สำคัญเลจ้ะ,ะลูกฝังตั้งแต่ยังเยาวและที่สำคัญก็คือได้ปฏิบัติธรรมครั้งแรกกติวัตรพุทธเมววดหนึ่งอาทิตย์ มีผลการปฏิบัติทำดีได้เห็นองค์พระในดวงแก้วยิ่งทำให้เชื่อมันในบุญอย่างมากเห็นไหมถ้าตั้งใจจริงๆก็เข้าถึงทุกคนแหละตัวลูกได้ชักชวนคนมาสร้างบุญแล้วมาร่วมรับฟังถ่ายทอดเสียงจากเมืองไทยบูชาข้าพระโดยเริ่มชักชวนจากคนที่เรารู้จักโดยลูกจะรับหน้าที่ต้อนรับและจัดเตรียมอาหารเพื่อบูชาข้าพระรและเลี้ยงคนที่มาทำบุญนั่งสมาธิช่วงแรก คนยังไม่รู้จักการบูชาข้าพระเดือแรกคนมาห้าหกคนเดือนต่อมาก็สิบคนจนกระทั่งเพิ่มขึ้นถึงสามสิบคนและจนล้นบานสาธุตอนนั้นตัวของลูกทำหน้าที่อย่างเต็มที่เพราะตรงนี้น่าสนใจมากครูไม่ใหญ่ปลืม้มจริงๆเลยเนี่ยอยากให้มีพระและมีวัดพระธรรมกายอยู่ที่นี่เป็นเนื้อนาบุญให้กับชาวซีแอตเทน จากบ้านกันก็ร่วมใจกันกันกบหมูห่คณะเปิดศูนย์ปฏิบัติธรรมเซียร์เท,เท,เทิในช่วงปี1996ก็ได้ออกทำหน้าที่กระดิมิตามร้านอาหารในเซียร์เทเป็นชุดแรกบอกบุญสร้างองค์พระลานทรกมกฐินและทุกบุญที่ได้ทราบข่าวจากพระธรรมกายที่เมืองไทยอย่างต่อเนื่องแล้วตัวลูกเองทำงานเป็นกุ๊กในร้านอาหารมาตลอดต้องยืนผัดอาหารและอยู่หน้าเตาทั้งวันลุยงานทั้งโลก จนร่างกายสุดโทมแม้ขนาดสุดโทมเนี่ถ่ายภาพมานี่เต็มจอเลยรู้สึกปวดที่มือปวดขาและปวดไหล่ในช่วงนั้นตรงกับช่วงที่มีกระถิ่นคุณยายสามหาวิหารหลวงพ่อวัดปักน้ำก็อยากทำบุญเกิดความคิดอยากทำบุญใหญ่แต่โอ้ตรงนี้ซึ้งมากเลยและก็ปลื้ม้วยต้องตัดสินใจถึงห้าวัน Oh. เพราะปัจจัยที่จะทำเป็นเงินที่ตนเองเก็บมาตั้งแต่เริ่มมาทำงานที่อเมริกา oh. ซึ่งหวังว่าจะเอาไว้ใช้ตอนแก่เท่าชารา <Okay. S 2> แต่ก็คิดแล้วตัดสินใจได้ว่าถ้าเราตายไปตอนนี้เงินที่เราเก็บมาก็ไม่ได้ใช้ <Okay. S 2> แล้วจะเป็นของใครก็ไม่รู้ <Okay. S 2> แล้วมีความรู้สึกว่าต้องทำบุญกับหลวงพ่อวัดปักน้ำ ซึ่งท่านเปรียบเสมือนโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าส่งไปให้กับทุกส่วนทุกคนที่ต้องมาชาติที่นี่ท่านก็มีธรรมกายคุณยายก็มีธรรมกายตัวเราก็จะได้มีโอกาสเข้าถึงธรรมกายและได้บุญกับท่านมากๆก็เลยตัดสินใจทําบุญนี้หนึ่งล้านบาทสาธุทำแล้วก็มีความสุขปีติใจตลอดเวลาหลังจากนั้นลูกก็ได้มีโอกาสไปร่วมงานสลายร่างของคุณยาย กลับมาจากงานสลายร่างคุณยายลูกก็ตกงานแหมทำไมบุญไม่ช่วยนี่แต่เป็นคนอื่นคิดอย่างนี้นะแต่ตกงานได้มีกี่วันก็ประมาณหนึ่งเดือนได้งานซึ่งดีกว่าเดิม oh. อ่าแหมทำไมบุญช่วยนะ <c oughs> แล้วช่วงที่ตกงานนะ่ะลูกนั่งสมาธิน้อยลงจากที่เคยเห็นก็เรือนหายไป oh. โทษลูกเอ้ย <c oughs> มันน่าคาะกระโหลกนะลูกนะนสามีมักจะหาเรื่องและมีปากเสียงกันเสมออ๋อก็ซ้อมกันครับอวอมวอมวอม,ว,อมวมประมาณเดือนธันวาคมสองห้าสี่ห้าลูกก็มีความรู้สึกปวดหัวนั่งสมาธิไม่ได้ตัวร้อนบวานั่งได้นะลูกนะวรร้อนก็นร้อนไปแล้วก็นั่งไปกลางเดือนธันวาไปเดียวกันแก้มข้างซ้ายตรงนี้น่าสนใจนะไม่มีความรู้สึกปากเบี้ยวไปด้านขวา เฉพาะช่วงบริเวณใบหน้าก็พยายามอธิษฐานจิตให้หายประกอบกับการรักษาทางแผนปัจจุบันไปด้วยอธิษฐานจิตว่าถ้าหายแล้วจะได้ไปบอกบุญอีกแล้วก็ว่าภายในหนึ่งเดือนอาการต่างๆก็หายไปปากหายเบี้ยวหน้าก็ดีขึ้นเป็นเหมือนปกติแล้วก็ตั้งใจจะนั่นแน่กับเพื่อนกันกัลยาณมิตรเพื่อไปบอกบุญกันตามที่ได้อธิษฐานจิตไว้แต่ก็ยังไม่เด็ดไป ก็จะบอกเพื่อนในร้านอาหารที่ตนเองทํางานอยู่ครั้งแรกที่เป็นคร,ครั้งแรกที่เป็นไปทํางานเพื่อนก็วิพากษ์วิจารณว่าเ oh. นี่ยบอกบุญมากไป oh. ทําบุญมากไปเลยรับไม่ไหว oh. แต่ก็ไม่โกรธ oh. ก็ยกจะยกตัวเองว่าเป็นเคสว่าถ้าไม่มีบุญอาจจะตายไปแล้วก็ได้อ oh. คิดดีจังถูกต้องลูกเอ้ยม oh. ันเป็นวิบากการรมที่เราทํามามันตามมาทันแต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร ก็บอกบุญไปไม่หมดกำลังใจแต่เขาก็ททำมานิดหน่อยมีช่วงหลังขาดบูชาข้าวพระมาบ้างหยุดบ้างอยากพอร,ร่วมงานบุญแต่กระดางงานไม่ได้เพราะทางร้านอาหารจะขายดีช่วงเสาร์อาทิตย์<อ>แต่ช่วงหลังจากที่หายจากอาการปากเบี้ยวก็ไม่สนใจลาได้ไม่ได้ก็หยุดไปเลย<อ>โทรบอกเขาว่าหยุดหนึ่งวันเพราะรู้สึกว่าจะต้องเอาบุญก่อนเห็นไหม<อ>ไม่ต้องลามาเลยครบับ เมื่อวันที่13เมษายน2546ที่ผ่านมาอาการนั้นกล่าวกลับมาอีกแล้วแต่ครั้งนี้สลับกันจากแก้มซ้ายเป็นแก้มขวาจากปากเบี้ยวข้างขวาเป็นข้างซ้ายสลับกันครั้งนี้นที่เป็นอีกเพื่อนก็บอกว่าสงสัยบอกบุญมากไปเนะี่ย <laughs> ปากเลยเบี้ยว <laughs> เดี๋ยวเพื่อนคนนั้น <laughs> เตรียมตัวให้ดี <laughs> แต่ก็ไม่ได้หมดกำลังใจ <c oughs> เออ <c oughs> มันต้องงี้นะลุงนะ <c oughs> นึกถึงบุญสร้างของพวกเราสังกติการและทำบุญมหาสังฆทานสามพันวัดต,ต่อไปครัห <c oughs> นึ่งในวาระวันเกิดพระเดชพระคุณหลวงพ่อยีบสองเมษายนที่ผ่านมา <c oughs> ตอนนี้ลูกไปเดตทำงานแล้วก็ใช้เวลานี้ปฏิบัติธรรมฟังเสียงหลวงพอ่อและนึกถึงคุณยายลูกอยู่อเมริกาไม่มีญาติพี่น้องที่นี่กำลังใจตอนนี้ก็ค,คงจะมีแต่หลวงพ่อนะเจ้าคะที่เป็นกำลังใจให้ลูก เป็นเต็มที่เลยลูกเลยล้านเปอร์เซ็นเลยครับยากจะขอความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อลูกอยากทราบว่าทำไมลูกถึงเป็นอย่างนี้ทำผิดพลาดอะไรนะ่ะทำบุป,ประกรรมอะไรมาแล้วจะมีะวิธีแก้ไขยอย่างไรจึงจะดีคะให้หลวงพ่อช่วยแนะนำด้วยเพราะลูกนะอยากจะอยู่สร้างบุญกับหลวงพ่อและหมู่คณะเป็นนานๆค่ะสาธุมันเป็นวัจจีกรรมนะลูกนะ ในอดีตชาติเคยเถียงพ่อเถียงแม่เอาไว้วอันหนึง่งในอดีตมันเป็นเศษกรรมอะตรดิตามมารเรื่องมันก็มีอยู่ว่าตอนนั้นเกิดเป็นหญิงสาวในตระกูลที่มีฐานะ<อ>แล้วก็เป็นที่รักของบิดามารดากร,ระดุดดังแก้วตาดวงใจ<อ>ท่านจึงตามใจมาก ทำให้ช่วงแรกๆของชีวิตนะี่ยค่อนข้างจะเอาแต่ใจของตัวเองเวลาบิดามารดาจะสั่งสอนก็มักจะชอบเถียงแบบข้างข้าง,างคู่ๆเอาสีข้างเขาถูเพื่อจะเอาชนะบิดามารดารบ,บางครั้งก็มีนิสัยอย่างเนี้ยกับข้าทาบบริพานโดยเฉพาะคนที่ก็คอยดูแลนั่นะ ซึ่งเขาอายุมากกว่านะเป็นเหมือนพี่เลี้ยงของตัวเขาน่ารักตัวมากเมื่อพี่เลี้ยงเขาพูดแนะนํา mm hmm. เวลาตัวแถมไม่ถูก mm hmm. ก็ไปโกรธเขาถึงกับ,บตบหน้าก็มบังตบป้าก็็มังก็มี oh. ต่อมาภายหลังบิดามานาก็ชักนําเข้ามาเจอหมู่คณะของเรานี่แหละแล้วก็ชวนให้ลูกนะั่แหละทําทานรักษาศีลแล้วก็เจริญภาวนา โดยแนะนำให้ลูกทำทานว่าเออลูกเอ้ยทำเถิดทำทานพบชาติต่อไปจะรวยแต่ตอนก็เถียงว่าไม่จริงหรอกคนให้ทานามันมีแต่จะยากจนคนที่ตั้งใจทำงานตั้งหากถึงจะรวย<อ>ทำทานไม่เคยเห็นใครรวยเลย<อ>ซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีอย่างนี้นะ,ะว่ายิ่งทำยิ่งจนน่ไม่มีรวยหรอกทาไม่ทำ แต่ตอนหลังก็กลับใจได้หันมาสร้างบาร,รมีกับหมูคนะ่คณะที่ต้องทำงานเหน็ดเหนื่อยมากเพราะวาจีกรรมนี่แหละ oh. ที่ไปดูถูกว่าการให้ทานะไม่มีผลจริง oh. คนเหน็ดเหนื่อยตั้งหากจึงจะได้เงินมาที่เชื่อในชาตินั้น oh. ไม่เกี่ยวกับการทำทาน oh. ชาตินั้นเชื่อยอย่างนี้ว่าเขาต้องเหน็ดต้องเหนื่อยเท่านั้นแหละถึงจะดีถึงจะรวย ชาตินี้ลูกก็เลยจะต้องมาเหน็ดเหนื่อยนั่นแหละ<อ>บัจจีกรรมนะลูกนะจะแก้ไขก็ต้องอดทนอดทน,ดท,นทนหน่อยนะแล้วมันจะไม่อดนะลูกนะถ้าทนแล้วไม่อดก็อดทนกันต่อไปนะจ๊ะแล้วก็ให้พูดแต่ปิยะวจจากับทุกๆคนคร,รวมทั้งสามีเทพบุตรที่อยู่ข้างกายนั่นแหละ แม้เขาจะพูดไม่ดีบ้างก็ควรจะพูดดีๆกับเขาทุกวันเลยแล้วก็อย่าไปขีรีียดหรือไปวิตกกังวลจนเกินไปให้ทำใจใส่ๆมันสั่งสมบุญให้เยอะๆให้มากๆเหมือนอย่างที่เคยทำนั่นแหละหนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะหายไป ล้วปัจจุบันนี้ก็ควรจะควบคุมน้ำหนักหน่อยนะลูกนะ oh. ดูรู้สึกว่าอม,มันเต็มจอ <c oughs> หย้อนยุคตอนอยังอ้ออออยู่ <c oughs> ฟิตร่างกายมันเช้งกระเดะและกระทานยาปัจจุบัน <c oughs> ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอครับ <c oughs> <c oughs> อยู่ในบุญบอธิษฐานจิตไปนะลูกนะเดี๋ยวก็จะดีเองละจา้าถ้า่อไปก็ไม่ต้องแร่งกันละนีอ่อาจจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้สร้างบารมีกันอย่างเป็นสุขสนุกสนานบุญบันเทิงเลยนะลูกนะนี่ก็เป็นเคสตสิสิาสำหรับวันนี้